กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะคุณพี่ค่ะ กับช่องกะเทยไม่เคยขาดทุนช่องที่จะพาคุณไปปั่นสล็อตแบบยั่วๆแตกๆบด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 อ่ะสำหรับวันนี้เราก็เล่นตามเหมือนเดิมเลยค่ะ Lucky or Time ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่ามาจองเวเวลาเนี้ยกำลังมา ค่ะวันนี้ก็อยู่กันที่เดิมค่ะ mega-game.cc เนาะเนี่ยสำหรับมาจองเวก็ครั้งแรกของน้องหนูเลยเดี๋ยวไปเป็นยังไงไปเจอกันเลยค่ะไปเลยเริ่มมาเลยอ่ะ ค่ะเริ่มต้นที่ bet 50 บาทไปเลยคุณพี่ มาวันนี้กับทุน 10,000 บาทนะอ่ะ win ได้ 5 บาทหรอ เท่าไหร่โอ้ย270เอามาไงอ่ะ เอามาไงอ่ะงง อ่ะเทอร์โบไปเลยค่ะ เอามาไงวะ งงนะ อ่ะ หมุนไปอีก นี่สำหรับเกมนี้ก็ scatter กี่ตัวเอ่ย3ตัวนะได้ free game นะ อ่ะไป5ได้100ตัวอักษรมันแปลว่าอะไรบ้างก็ไม่รู้เนาะมันเป็นเหมือนไพ่นกกระจอกใช่ไหมทุกคนมันเรียกว่าไพ่นกกระจอกหรือเปล่าอันนี้น้องก็ไม่ค่อยแบบสันทัดไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่คนเขาบอกว่าเกมนี้มันมาไงก็เลยแบบลองหน่อย โซนหน่อย เป็นไงมันเหรอ ตอนนี้ก็เหลือกันอยู่ที่ 10,000 บาทเหมือนเดิมเหมือนตอนเริ่มนะคะคุณพี่ กดกันไปเลย กดไปเลย โอเคนี่ขนาดเทอร์โบแล้วนะทำไมมันดูแบบหมุนช้าๆหรือเปล่าใช่ไหม เรามาดูกันว่าเกมนี้จะคิมิโนโตะไหมนะคิมิโนโตะนะกอนิมันไอชิมานะกิโตะโนจะนะมาจะนะเมจะมันโตะอ่ะลองไปทั่วไปเรื่อยไปเรื่อยโอเค อ่ะทำไมมันได้ อ่ะเพิ่มความเยอะยวนไปเลยค่ะ200เลยค่ะ เขาบอกว่าแตกแตกจริงไหมเกมจะแตกหรือน่าจะแตกคะวันนี้เรามาดูเลย อ่ะ300 300เป็น6มาอีกไหม600เอ๊ะ มันจ่ายเยอะอยู่นะถ้าแบบได้แบบหลายๆตัว อ่ะ3ตัวได้80มันก็จ่ายเยอะนะคุณพี่ไป auto spin เลย50ครั้งจุกๆกับ bet 200 บาท หมุนไปเลย โอ้ไว้น้ำอย่าหกนะลูกนะ โอเค ไหนซิ ยั่วยวนต้องทำหน้ายั่วใส่แบบใส่ไพ่นกกระจอก มาละ อ๋อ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 โอ้ทำไปทั่วแล้ว อ๋อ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 มาเลยแตกใส่หน้าฉันเลยจ้า เลยมาแตกเลยแตกตรงนี้เลยค่ะพี่แตกลงมาเลย ทำไป มาไหมเนี่ย เอาเหลือ 7,000 นะ ไม่เป็นไรเราหมุนขำๆค่ะวันนี้อารมณ์ดีไงอ่ะได้มา400งงเลยจริง อ่ะ680 งง อ่ะทำหน้ายั่วใหม่เผื่อมันมาเข้าอีก มาเลยค่ะแตกลงมาเลยค่ะ แตกลงมาเลยค่ะพี่แอร์ แตกลงมาเลยค่ะหนูรออยู่ค่ะ โอเค ยังไงเนี่ยอ่ะเหลือ 7,000 bet 200กับ auto spin อีก20 ครั้ง ไปเลยค่ะ เงินจะพอไหมเอ่ยเงินจะพอไหมเนี่ย พี่ อะไรยังไง อ้าวทำไมเขาบอกแตกวะ เอา ขี้จูบะนี่ ปี้จุน้องอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย หรือเริ่มละ เริ่มมาละ หรือเริ่มมาละ จูบปะเนี่ยขี้จูบปะเนี่ย เฮ้ย อะ ยังไงแล้วยังไงต่อ เชื่อได้ไหมนี่ อ่ะหนูอยู่ด้วยความเชื่อหนูอยู่ด้วยความหวังเพราะว่า Lucky All Time เขาก็ ทำดีกับหนูมาหลายรอบแล้วรอบนี้เขาคงไม่ทำไม่ดีกับหนูหรอกหนูว่า ไปเลย ไปเลย ใครที่กำลังดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะพี่นะเดี๋ยวน้องจะพาไปม่วนๆแตกๆยั่วๆกับเกมไหนใครอยากให้เล่นเกมไหนคอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวน้องจะไปเล่นให้ดูเลยจริง แล้วก็มาดูว่ากระเทยจะ หน้าหล่าไหม กระเทยจะงงไหม อ่ะ อยู่ดี 1,480 ไปอีก ไปอีกเลย bet 400ไปเลย ไปเลย bet 400ไปเลยค่ะ bet 400ไปเลยค่ะ 4,800เอ้า มาไงอ่ะ อ่ะอุ๊ย อุ๊ยวาย3ตัวทุกคนอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย เอ้า งง ยังงงอยู่เลย อ๋อ จะมาก็มาแบบนี้เลยเหรอมาแบบมาอย่างนี้เลยเหรอได้เหรอ เอา เอา อ้าวยังไงอะ เนี่ย กำลังฝอยเลยอยู่ดีก็มาเลยค่ะ 27,240 บาทกับงบวันนี้มา 10,000 เนาะแตกไปประมาณ 20,000 ได้กำไรมา 20,000 ค่ะคุณพี่นี่เลยค่ะ 30,000 ดูตรงนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะอยู่กับ mega-game.cc กลุ่ม Lucky All Time ใดๆต่างๆติดตามด้านใต้คลิปเลยเดี๋ยวน้องทิ้งไว้ให้สำหรับวันนี้น้องต้องไปก่อนนะคะคุณพี่กลัวแบบเดี๋ยวจะเล่นอีกไงต้องไปละค่ะบ๊ายบายมองติดตามด้วยนะก็กดไลค์ด้วยนะบาย.